ก็สวัสดีนะครับทุกคนอยู่กับช่องลุงหนวดทีเด็ดบอล VIP เหมือนเช่นเดิมนะ วันนี้ 3 ตัวเน้นๆกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะใกล้ปิดฤดูกาลแล้วนะ ก็กำลังเข้มข้นเลยนะสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตอนนี้ ก่อนไปดูบทวิเคราะห์วิจารณ์ฝากไว้ด้วยนะแอดลุงหนวด88นะแอดลุงหนวด88มีครบจบในที่เดียวเลยนะ ทักหาแอดมินกันได้เลยนะ มีแอดมินบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม คู่แรก 3 ทุ่มวันนี้แมนยูเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดพบกับเบิร์นลี่นะ คู่นี้เพดานต่อวันนี้มาที่ 1 ลูกควบนะ ก็เรียกว่า น่ารักน่าลุ้นนะแมนยูต้องการทำอันดับให้ดีที่สุดนะสำหรับฤดูกาลนี้ส่วนเบิร์นลี่แพ้นัดนี้ก็น่าจะไม่รอดนะ น่าจะตกชั้นแน่นอน ตารางคะแนนตอนนี้แมนยูอยู่อันดับ 6 นะ แข่งไปทั้งหมด 33 นัดนะ ชนะ 16 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 12 นะ มีอยู่ 53 แต้มนะ เกมในบ้าน 16 นัดนะ ชนะ 9 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 5 นะ ส่วนเบิร์นลี่รองสุดท้ายนะ ตอนนี้ 34 นัด มีแค่ 19 แต้มนะ ให้มี 23 แต้มอยู่อันดับ 19 นะ เกมเยือนแต่ 17 นัด ชนะได้เพียงแค่ 3 นะ แพ้ถึง 10 โดนยิงถึง 32 ลูกนะสำหรับเบิร์นลี่ ก็เรียกว่าเกมเยือนเบิร์นลี่นี่หนักนะ หนักหนาสาหัสเลยทีเดียว ผลงานการพบกัน 10 นัดหลังนะ เป็นแมนยูชนะถึง 7 นะ แล้วก็เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 นะ เจอกันเมื่อตอนต้นฤดูกาลที่บ้านเบิร์นลี่นะ ก็เป็นแมนยูบุกชนะได้1-0 ก็เรียกว่า แมนยูดีกว่านะสถิติที่พบกันมานะ ก็แมนยู 10 นัดหลังเนี่ยชนะแค่ 3 เสมอ 5 แล้วก็แพ้แค่ 2 นะ หนักในทางเสมอนะสำหรับแมนยู เกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์มาได้4-2 ส่วนเบิร์นลี่ 10 นัดหลังชนะแค่ 2 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ถึง 4 นะ ก็เรียกว่า 5 นัดหลังเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวนะเบิร์นลี่แต่หนักเสมอนะ เกมล่าสุดก็ ชนะเชฟฟิลด์ใช่ไหม4-1 ตัวเจ็บทางด้านแมนยูนะจอห์นนี่อีแวนราฟาเอลวาลานะเจ็บลงไม่ได้นะลุคชอนะ อังโตนี่มาซิยาลมาคัสแรดฟอร์ดเช็คฟิตลิซันโดมาติเนสลงไม่ได้ทาเรลมาลาเซียนี่ไม่ต้องลุ้นเลยทีเดียวนะ ก็ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะแมนยูก็อังเดโอนาน่านะ ดิโก้ดาโลวันนี้ยืนแบ็กซ้ายคู่เซนเตอร์ แฮร์รี่แม็กควาย ยืนเซนเตอร์กับวิกตอร์ลินเดเลฟนะหรือก็เป็นดาวรุ่งนะความยาม่าใช่ไหมที่ลงบ่อยๆอารอนวานบิสซาก้านะไมนูกับแม็กโทมิเนคู่กลาง ในลูกก็กานาโชนะบูโน่แล้วก็แอนโทนีหน้าเป้าลาสมุดฮอยลุนนะ ส่วนทางด้านของเบอร์ลี่นะน่ากลัวคู่หน้านะโอโดเบิร์กกับคายไลฟอเตอร์ใช่ไหมที่เล่นดีๆนะแล้วก็ซันเดอร์เบิร์กจอร์จคัลเลนคู่กลางนะดาราโอเชียยืนเซนเตอร์ฮาฟชาลีเทเลอร์แบ็กซ้ายนะ ก็เลยราคาเปิดมาแมนยูก็เพดานหนักพอสมควรนะ1ลูกควบนะยิงลูกได้ครึ่งนะ ก็สถิติของทั้ง2ทีมนะเกมรุกแมนยู10นัดหลังยิงได้21ลูกเบอร์ลี่ยิงได้แค่12นะส่วนเกมรับ10นัดหลังอ่ะเบอร์ลี่เสีย19แมนยูก็เสีย19นะก็เรียกว่าสูสีเลยทีเดียวเกมรับ เลยราคาเปิดมาขนาดนี้นะให้ไปที่รองเบอร์ลี่ดีกว่านะแมนยูลงมาติดๆต่อเนื่องนะน่าจะยิงไม่ขาดนะเบอร์ลี่สู้สุดใจแพ้ไม่ขาดนัดนี้ ให้ลองเบอร์ลี่เลยทีเดียวนะ คู่ต่อมา3 ทุ่มนะนิวคาสเซิลเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะ ก็คู่นี้เชฟฟิลด์แพ้ก็ตกชั้นนะเรียกว่านับวันถอยหลังรอเล่นแชมเปี้ยนชิพเลยดีกว่านะสำหรับเชฟฟิลด์ เดี๋ยวราคาเลยเปิดมาที่นิวคาสเซิลต่อถึง2ลูกนะนิวคาสเซิลเก่งในบ้านอยู่แล้วนะส่วนเชฟฟิลด์ก็ไม่เอาอะไรเลยดีกว่านะเกมเหย้าเกมเยือนหนักไปหมดนะช่วงนี้ เลยทำให้เรทราคาทะลุมาไกลถึง2ลูกเลยทีเดียวนะ ตารางคะแนนกันบ้างนะตอนนี้นิวคาสเซิลตอนนี้อยู่อันดับ7ของพรีเมียร์ลีกนะเตะไป33นะชนะ15เสมอ5แล้วก็แพ้ถึง13นะมีแค่50แต้มนะอยู่อันดับ7เกมในบ้าน17นัดนะชนะถึง11เสมอ3แล้วก็แพ้ไป3นะ ส่วนเชฟฟิลด์อยู่อันดับ20นะเตะ34นัดชนะได้เพียงแค่3นัดหนักนะเชฟฟิลด์ผลงานการพบกัน10นัดหลังเป็นนิวเนี่ยชนะได้ถึง7นะเกมล่าสุดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกบ้านเชฟฟิลด์นะก็เป็นนิวคาสเซิลบุกชนะได้10นัดหลังของนิวคาสเซิลนะชนะ4เสมอ2แล้วก็แพ้ถึง4นะเกมล่าสุดบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซแพ้มา2-0นะสำหรับนิวคาสเซิลเกี่ยวเกมในบ้านไว้ใจได้นะชนะสเปอร์ได้เสมอเอเวอร์ตันนะชนะเวสต์แฮมได้นะ ส่วนเชฟฟิลด์10นัดหลังไม่ชนะใครเสมอ3แล้วก็แพ้ถึง7นะ3นัดหลังแพ้รวดนะแพ้เบรนท์ฟอร์ดแพ้เบิร์นลี่นะเกมล่าสุดไปเยือนแมนยูแล้วก็แพ้ไป4-2นะ ก็เรียกว่าหนักเลยนะเชฟฟิลด์10นัดหลังไม่ชนะใครเลยทีเดียวนะตัวผู้เล่นโอ้โหเจ็บเป็นหางว่าวทั้ง2ทีมนิวคาสเซิลหลักๆก็ทิปเปียใช่ไหมจามารัสเซลนิกโป๊ปแมตต์ทาเกต โจลิงตันใช่ไหมอัลมิลอนนะโจวิลล็อกซันโดโตนารีนี่โดนแบนเซนบอตแมนนี่ก็ เจ็บนะ ลุยส์ไมลี่อีกตัวหนึ่งนะสำหรับเชฟฟิลด์ก็คิดบาแชมหลักๆนะแจ็คโรบินสันเช็คฟิตนะจอร์จบาลดอกจอร์จอีแกนนี่ที่ลงหลักๆก็เจ็บลีอาร์วิลสเตอร์เช็คฟิตนะ เจมแม็กอาร์ตี้ก็เจ็บนะโหตัวเก่งๆแม่งไปเกือบหมดเลยนอกจากฟอร์มไม่ดีแล้วยังเจอปัญหาตัวผู้เล่นเจ็บอีกนะสำหรับเชฟฟิลด์ โอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่นะน่าจะลงได้ถ้าลงไม่ได้ก็ยังมีตัวสำรองดีๆอยู่นะสำหรับเชฟฟิลด์4-3-3นะสำหรับนิวคาสเซิลมาตินดูบับก้านะแดนเบิร์นฟาเบนแชร์เอมิลคาร์ฟนะลงเซนเตอร์ฮาร์ฟลิบลาเมนโตแบ็กขวานะ เอลเลียตแอนเดอร์สันนะกองกลางคู่กับบรูโน่กิมาไลแล้วก็ชอนลองสตาฟ3แนวรุกด้านซ้ายฮาวิบานอีซักหน้าเป้าแล้วก็กอร์ดอนทางขวานะ ส่วนเชฟฟิลด์หลักๆก็คู่หน้าอันตรายนะเบนเบเลตันดีอาร์แล้วก็คาเมลอนอาร์เชอร์นะที่เหลือก็เจมี่โบเกอร์วิงขวานะเบนออสบอลวิงซ้ายนะวินิซิอุสตรงกลางกับกูโตโฮฮาร์เมอร์นะที่เราคุ้นๆกันที่เล่นดีนะ ส่วน เซนเตอร์ฮาร์ฟโอ้โหไอโหดเมสันโฮเกตโดนใบแดงแน่นอนมึงเกมนี้ ก็เลยราคาที่เปิดมานิวคาสเซิลต่อสูงมากนะเพดานสูงมากสูงสุดๆเลยทีเดียวสำหรับ2ลูก แต่ดูฟอร์มเชฟฟิลด์เกมเยือนโดนยิงขาดตลอดเลยอ่ะโดนแมนยู 4-2 ใช่ไหมโดนสเปอร์ 2-0 อ่ะ แล้วเกมบุก10นัดหลัง การป้องกัน10นัดหลังดู10นัดหลัง10นัดหลังเชฟฟิลด์โดน32ลูกอ่ะเฉลี่ยนัดละ3อ่ะ จะรอดไหมวะเนี่ยไม่น่ารอดนะคู่นี้ นิวเล่นในบ้านยิงกระจายนะเชฟฟิลด์ตกชั้นไปเลยเกมนี้ให้นิวคาสเซิลนะเล่นในบ้าน2ลูกมีลุ้นเม็ด3เอานะครับผม คู่ต่อมาคู่สุดท้ายของวันนะเวลาตี 2แอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบกับเชลซีนะ เชลซีเกมล่าสุดยังหนักอะโดนอาร์เซนอลยิงมา5ลูก ก็เลยราคาที่เปิดมาเป็นแอสตันวิลล่านะต่อปอปอนะถือว่าน้อยนะเทียบกับฟอร์มเชลซีใช่ไหมส่วนวิลล่าเกมในบ้านนั่นโคตรดี แต่วิลล่ายังลุ้นอันดับ4อยู่ด้วยนะตอนนี้ได้ลงก่อนสเปอร์ได้นำอยู่6แต้มนะ ก็อันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะตอนนี้แอสตันวิลล่านะอยู่อันดับ4นะเตะ34นะชนะ20เสมอ6แล้วก็แพ้8นะมีอยู่66แต้มนะอยู่อันดับ4เกมในบ้านดีมากนะเตะ17ชนะถึง12ส่วนเชลซีอยู่อันดับ9นะเตะ32น้อยกว่าคนอื่นนะแต่ชนะแค่13นะแล้วก็เสมอ8แพ้ถึง11มี47แต้มอยู่อันดับ9นะ เกมเยือน16นะชนะแค่5นะแพ้ถึง7เลยทีเดียวนะสำหรับเชลซี ก็ไปดูสถิติของวิลล่าจะเห็นได้ว่า เกมในบ้านดีมากนะอยู่เกมบ้านเก็บชัยชนะได้เป็นอันดับ4ของตารางอ่ะ70กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวผลการพบกัน10นัดหลังก็วิลล่าชนะ4เสมอ2แล้วก็แพ้ไป4นะ ก็เกมแรกที่10นัดหลังสุดของวิลล่านะชนะ5เสมอ2แล้วก็แพ้ไป3นะ เกมล่าสุดวิลล่าเล่นในบ้านก็ชนะบอร์นมัธไป3-1 10นัดหลังเชลซีชนะ5เสมอ3แล้วก็แพ้ไป2นะ จากมาดีๆนะแพ้2นัดติดกับแมนซิตี้ใน FA ครับก่อนจะโดนอาร์เซนอลเนี่ยยิงไป5ลูกเลยทีเดียวนะ หลักๆตัวเจ็บวิลล่าก็ไทรอนมิงบูเอนเดียบูปากาสกามาล่านะจาคอบแรมซี่ซานิโอโลนะที่เจ็บยาวๆ ส่วนเชลซียาวเป็นหางว่าวนะ ลีดเจมเอ็นคุนคูเนี่ยลงไม่ได้อยู่แล้วเบนชิลเวลโรเบิร์ตซานเชสโฟฟาน่านะสำคัญที่สุดเลยโคพาเมอร์นะเกมที่แล้วไม่ได้ลงโดนยิงกระจายนะ ก็เสียตัวจริงของวิลล่า 4-4-1 นะมาตินเนสลูกาดีนเปาตอเลสเดโก้คาร์ลอสแอชลีคอนซ่านะสี่กองกลางโรเจอร์แม็กกินดักการ์หลุยเลออนไบลี่ยูริติลมอนและออลลี่วัตกิน เชลซี 4-2-3-1 นะเปโควิดนะดีซาซี่เทโอชาโลบาเตียโกซิวาคูคูเรย่านะสามตัวรุกก็พาเมอร์มาดูเอเก้นะแล้วก็แจ็คสันมาติเนสนะ ก็สถิติเกมรับ10นัดหลังเชลซีโดน21โอ้โหวิลล่าโดน16นะก็เรียกว่า สูสีนะสองทีมต้องดูเชลซีอ่ะเกมที่แล้วไม่มีโคพาเมอร์แล้วแบบโหเละเลยโดนอาร์เซนอลบุกยับยับอ่ะอันนี้โคพาเมอร์ถ้าลงได้ก็ถือว่าได้ลุ้นนะส่วนวิลล่าเกมในบ้านแม่งยังโหดใช่ไหม ออลลี่วัตกินอะไรพวกเนี้ยอย่างเก่งอ่ะ ก็เชลซีโอ้โหแจ็คสันมันจะหวังได้ป่าวะเนี่ยแจ็คสันมูดิกมาดูเอเก้โคพาเมอร์นะคู่นี้ให้ต่อวิลล่าดีกว่านะเล่นในบ้านนะน่าจะเฉือนเชลซีได้นะ ก็คู่นี้ให้ไปที่วิลล่านะคู่ตีสอง ก็3ตัววันนี้ก็ลองเบิร์นลี่ต่อนิวคาสเซิลแล้วก็ต่อแอสตันวิลล่านะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะแอดลุงหนวด88นะมุมขวาล่างนะแอดลุงหนวด88แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม